เอ้ย ปุด เฮ้ย ว้าย เฮ้ย เฮ้ย ว้าย ขอโทษ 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 เฮ้ย
เฮ้ย แห เฮ้ย แห บ่ว่าจับ เฮ้ย แห
เฮ้ย พี่น้อง ป้า โอ้ย หมานครับ หมานครับ คุ้ม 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 สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อพ่อใหญ่บลคือเก่าพี่น้อง มา มาพี่น้องมา เหมาสระ 1,500 บาท รอทีมงานอยู่พี่น้อง สิมากันจักคน มาจักคนก็หารเลยพี่น้อง สิตกคนละจักบาท สิคุ้มบ่คุ้ม สิกำไรหรือขาดทุน มาลุ้นกันพี่น้อง เบิ่งหมายเลย เอาเบิ่งหมายเลยพี่น้อง สระน้ำบ่อปลาพี่น้อง ก็สิถ้ารวมคูรวมหยังแล้วก็สิประมาณไร่หนึ่งอยู่ดอก แต่ว่าโตสระน้ำแท้ๆนี่ก็สิประมาณ 2 งาน แต่รวมคูรวมหยังก็สิประมาณไร่หนึ่งพี่น้อง เอาเบิ่งบรรยากาศรอบๆ เป็นทุ่งนาพี่น้อง ทุ่งนาโล่ง นี่ละหมายพี่น้อง เอารอทีมงานจักหน่อย สิมาจักคน หมานๆเด้อมื้อนี้พี่น้อง หาอยู่หากิน เอาพร้อมแล้วพี่น้อง เจ็ดผืน เซียนเพิ่ม เซียนอัน พ่อใหญ่แงม พ่อใหญ่เตี้ย พ่อใหญ่ดุล พ่อใหญ่เพีย เอาน้องตั้ม เอามาเพิ่มเป็นเจ็ด คนละผืน พอดีพอดีเลย เต็มหนองพอดีเลยพี่น้อง เอาลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ มันคือตัวงามอยู่ เอาเซียนอัน ปลาดุก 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 ปลาดุกหลายอยู่ พุ้น ลงแล้ว ลงแล้ว โอ้ ตัวงามอยู่ ตัวงามอยู่ บ่ทันถือกันเนาะ เอาไปดูจัดอีกพี่น้อง ฮะ อุ้ย พร้อมกันเลยวะ กับยายเพียวะ พร้อมกัน พร้อมกัน อ๋อ จัดอีกแล้ว เอาละ ไปแล้ว เซียนเพิ่มปล่อยแล้ว เอา เซียนต่ำขึ้นเนี่ย เอา ใกล้ๆ นี่แหละพี่น้อง ไฟแล้วตั้ม เห็นไฟแล้ว เห็นไฟแล้ว เห็นไฟปลายังวะ เห็นไฟแล้ว เห็นไฟแล้ว เอา คุมอยู่ คุมอยู่ เซียนอันคุมอยู่
โอ้ ตัวปลาเนี่ยจ้ะ
ตัวน้อยดิ ใส่ โอ้ย ปลาค่อ ปลาค่อ
ขาบดัง
ใส่ โอ้ย ขาบ ขาบ ขาบแหอีก ตัวปน ตัวปน
มีอยู่
โอ้ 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 นั่นน่ะ เห็นตัวหัวหมกกอกอยู่พี่น้อง <laughs> เฮ้ย หมุนแล้ว หมุนแล้ว เอา หมุนแล้ว หมุนแล้ว โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ไป ไป โอ้ ใส่ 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 ไปเบิ่งอันหมุนกันนี่ แม่หมุนคักแท้วะ เฮ้ย ของแท้เด้นี่ นั่น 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 เฮ้ย หาแล้ว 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 อยู่ในนี่ อยู่ในนี่ ใจเย็น ใจเย็น เอา มีลุ้นแล้วพี่น้อง
เล็กตีดีก่อน
มันเลิก มันเลิกอยู่พี่น้อง เอา มีลุ้น มีลุ้น <laughs> ดิ้นกันแก เอา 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 เฮ้ย พยายามปาด ปลาบอลนี่ ปลาบอลนี่
คือบ่ลง
เอาขึ้นตัว
โอ้ย กูขึ้นคัก
โอ้ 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 ต่ำ ต่ำ
ตัวน้อย
จับไป
นี่ปลาบ่อน นี่ปลาดุก
จับแล้ว จับแล้ว โอ้ ใหญ่พะนะ ขาสี่อีกแล้ว ขาสี่อีกแล้ว โอ้ย รัวเลยพี่น้องมาดิ เอารัวเลย รัวเลย โอ้ย รัว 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 นี่ มุดคักใช่นะ ว้าย ตัวใหญ่ไปไสตัวใหญ่
ตัวใหญ่นั่นละ
ตัวใหญ่นี่หันมานะพี่น้อง เอา ลุ้น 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 เอาไหม เอาไหม ตัวใหญ่นี่หัน ตัวใหญ่นี่หัน อุ้ย เซียนเพิ่มมุดแล้ววะ เซียนเพิ่มมุดแล้ว มีผืนนี่พี่น้อง ปลาดุกใหญ่ แล้วผืนนั่น ผืนนั่นปลาค่อใหญ่ สิเป็นจังได เอาก็ขึ้นไปนอนซั่น ลุ้น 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 นี่ล่ะ สองผืนนี่ล่ะ ลุ้นอยู่ ปลาอยู่สองคนนั่น ใส่ตัวซอยลงมาซอยกัน เอามาเบิ่งของเซียนเพิ่มว่าถืกปลาดุกใหญ่ เป็นได ลุ้นห้าวจังหน่อย เอาแยมๆ จัด ลุ้นห้าว ลุ้นห้าว ลุ้นห้าว
โอเค ปลาดุกตัวเดียวบ่ล่ะ ปลาดุกไง
เออ นั่นปะ เลี้ยงไว้เลย
พันไหนแม่งตัวเดียว
เอา สวย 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 โอ้ ปลาดุกตัวนี้ใหญ่ งาม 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 โอ้ แหจักเส้นนี่ เส้นนี่
เอ้ย
หาบ่
5 เส้น
เค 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 คุ้มแต่โดนๆ ไหม
ได้แล้ว ได้แล้ว
เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว เอาเลยวะ ได้แล้ว
คอใหญ่ คอใหญ่ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย แหเลย บ่ต้องจับ กูจับแล้ว
เอา ญาติ ญาติปลากัด ญาติปลา
เฮ้ย แหไป เฮ้ย แห เบิ่ง เฮ้ย แห มึงบ่ต้องมาจับ
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ว่ะ โอ้ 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 พุ่น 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 เฮ้ย กู <laughs> นี่ก็อ้วนเดี๋ยววะ เอาลากไปเลย ใส่ตัวซอยเลยพี่น้อง ใส่ตัวซอย ใส่ตัวซอย
หอดลูกมัน
อ๋อ อ๋อ
เออ คนละลูกหลากหลาย
อ๋อ ตัวน้อยก็มี อ๋อ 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 โอ้ โอ้ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ตัวนี้ ใส่โลขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้โห โห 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 โห
ได้หอกปลาลูกมันหลาที่นี่
ใส่โลขึ้นแล้ว ใส่โลขึ้นแล้ว เอา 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 ปลด กำลังปลด กำลังเคลียร์ กำลังเคลียร์
ต้องไหวคู่นั่นนะครับ หันจังมี
จังใดเลยเต้
เนี่ยครับ
ใส่ตัวซอยสองคน พี่น้อง อ๋อ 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 โอ้ ใส่แล้วตัวนี้
ครับ
โอ้ ลงไปแล้ว
มือ
ขาดได้นั่นน่ะ เขียว ว้าว เออ นั่นน่ะ เอา เอา เก็บแล้ว เก็บแล้ว มัน คุ้มปลา ปลาดุก
ปลาดุก
บ่ปานใดเนาะโอเค
ปลาดุกน้อย
ขั้นตรงไป ขั้นตรงไป เบิ่งกระช่างไปนำพี่น้อง เล็กตัวแล้ว
โอ้
ปลาคอก็มี ปลาคอก็มี โอ้ ยายเพียของแท้ไปแล้ว เอาหว่านกันได้สมควรแล้วพี่น้อง ปลาคอใหญ่ขึ้นแล้วหนึ่ง มากับปลาคอน้อยพุ่น เจ็บแล้ว ไอ้เตี้ยก็เจ็บปลาคอน้อย ตัวใหญ่มีพี่น้อง เอา ตัวใหญ่มีอยู่ เห็นแล้วตัวใหญ่ กระจอบอนกันแน่ กะหว่านไปนำพี่น้อง ให้คนละผืน แหในน้ำผืนเดียว เอาเฮียดูจัดแล้วนั่น ขยับหา ขยับหาแล้ว ขยับแล้ว ขยับแล้ว ใส่แล้ว ใกล้ๆ วะ ใกล้ๆ ใกล้ๆ ปลาเข็ง ปลาเข็ง โอ้ ปลาเข็งแม่ใหญ่ว่ะ ปลาคือแม่ใหญ่แท้
มันนั่น มันไปพันเดียวเนี่ย แต่ว่ามันเอา 1,500
ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งสองตัว แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ อ๋อ กำลังได้ กำลังได้ เงียบเงียบ อุ้ย ปลารุ่นนี้คือหลายแท้เนาะ โอ้ย รุ่นพอดีๆ นี่ เอาไปใส่ ไปใส่
เก็บตัวน้อยไปก่อน
เจ้าได้จักตัวใหญ่ตัวละ
ได้จักตัวเลย ห้าวถิ่มก็ห้าวถิ่มเบิด
เป็นหยังเอ้ย ทีแรกไฟก็ห้าว เก็บ เก็บ
ต้องตัดสร้างคืน
เอา ลุ้นกัน ลุ้นกันพี่น้อง สู้กันอยู่ เริ่มได้กันแล้ว สิคุ้มบ่คุ้มมื้อนี้ 214 บาท ใหญ่เพียขึ้นแหพี่น้อง ถึงอยู่ ถึงอยู่ เอาถึงอยู่ เบิ่งให้เตี้ยตอนนะ แล้วห่าวขึ้นมาหันเต็มแหเลย เตี้ยห่าวมาหันไหม <laughs> โอ้โห สูตรห่าวเลย
เอาสามตัว
สามตัว
สามตัว ปลาดุกตัวหนึ่ง
โอ้ ปลาดุก ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก ปลาคอ ปลาคอรุ่นนี้หลาย
เออ
แล้วรุ่นใหญ่ก็เห็นตัวหนึ่งแล้ว แต่ว่าสิมีอีกบ่ เอา เปิดดูทีดิ
เออ
โอ้ รถไอ้แน่อยู่ตัวนี้ พุ่นพุ่นพุ่นพี่น้อง โอเค โอเคอยู่
ปลาดุกใหญ่คือเก่าวะ
รอ ค่อยๆ เก็บไป เอาเก็บไป เอาหากันแล้วพี่น้อง ต่างคนต่างเอาขึ้นแล้ว เบิ่งแยมๆ เป็นไดน้อย เอาขึ้นแหเสี้ยนอัน ใหญ่บอล ใหญ่บอล ใหญ่ เต็มเต็มเลย ห้าวมาเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ย ห้าวมาเลย เอา โอ้ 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 โอ้โห ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ กระชังเซียนอัน พี่น้อง รอบแรก เบิ่งรอบแรกกัน อึ๊บ โอ้ เริ่มได้แล้วพี่น้อง เริ่มได้แล้ว อู้ มีปลาคอวะ ปลาคอโอเคอยู่ อ๋อ โอเคนะ โอเค ของเซียนอันนี่นะ ต่อไปเบิ่งของเซียนต่ำ เซียนต่ำ เราบ่ค่อยมาดอก โดนๆ เราจังมา เอ้า ปลาคอใหญ่ตัวนี้ พี่น้อง โอ้ย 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 ปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ตัวนี้ เฮ้ย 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 โอ้ย แม่นอีหลีวะ
โอ้ย น้ำตำหนิหนึ่ง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ย พี่น้อง ใส่โลเลยตัวนี้ โอ้ โลกว่า โลกว่า โอ้ แน่นอน แน่นอน อ๋อ เซียนเพิ่มปลาเข็งเต็มแหพี่น้อง
<laughs>
แจ็คแม่
สี่แม่
ปลาเข็งเต็มแห
ปลาเข็งสี่แม่
แม่เก็บยากอีก เอาปลดยากเลยพี่น้อง
อ๋อ มันอันนี้ครับ มันอันนี้เป็นแหห่าง
โอ้ แหห่างปลดง่ายอยู่ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ใส่ใหญ่เลย
ปลาเข็งตัวใหญ่
ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่
บ่อน บ่อน ปันปลาดุก
พ่ออีกไป ปลาคอ เอาหมุด หมุด เซียนอันหมุดว่ะ เซียนอันหมุดแล้ว เฮ้ย พ่อใหญ่เพียคุ้ม เฮ้ย พ่อใหญ่เพียปลาคอว่ะ พ่อใหญ่เพียปลาคอ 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 โอ้ โอ้ ปลาคอ ปลาคอ พี่น้อง ปะโถ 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 เอา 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 โอ้โห โห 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 เอา ใส่ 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 เดี๋ยวผมมาช่างน้ำ โอ้ ปลาดุกก็ใหญ่แท้ ปลาคอก็มี โอเค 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 เอามันมานี่เบีย เซียนอันหมุดว่ะพี่น้อง ไผดิ อัน สัมผัสอันปะ
ใส่เลย
เฮ้ย อยู่ที่หันละ โอ้ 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 โอ้ย ปลาพ่อเด้พี่น้อง อยู่ในนี่ อยู่ในนี่ ในนี่ เอ้ย เฮ้ย จังไปไผไผได้ป่ะนี่ โอ้ ปลายังแยม
ปลายังตาม
ปลายังคุ้มอยู่ คุ้มอยู่ โอ้ย ทางนั้นก็มุดว่ะ เซียนอันก็มุด อุ้ย ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว มาไป อันเข้าไปนี่ เข้าไป เป็นหยังขึ้นนี่ <laughs> แม่นบ่เนาะ แม่นบ่เนาะบัดนี้ ใส่คือมือเดียว โอ้ ลากแหมาแล้ว ลากแหมาแล้ว ลากแหมาแล้ว
นี่แหกูนี่แหมึง
แหเจ้า
แม่นแหของกัน เห็นบ่ ว้าย โอ้ย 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 นั่นแหม นั่นแหม
คือเนื้อแห
โอ้ย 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 โอ้โห โห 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 แต้มสองใหญ่ๆ ตัวนี้ โอ้ ใส่ละพี่น้อง พุ่น แม่ โอ้โห โห มาแล้ว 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 บัดนี้ ไป ไป
มันรอดไปถึงแหเราบัดนี้ เราปล่อยออก
ปลาเข็งตัวใหญ่เนาะ เข็งใหญ่ ใหญ่ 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 ปลาเข็งใหญ่ เข็งใหญ่ พูดเมียใหญ่ เฮ้ย เอาไปแล้ว โอ้ย ตกน้ำไปละ โอ้โห ยอมแล้วตัวนี้
กำลังเขาเผาพอดีเลย
คุณพี่น้อง คุณ คุณ โอ้ ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย นั่น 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอาปลาเข็งกับใหญ่พุ่น
ขึ้นแล้วใหญ่
ใส่ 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 ยังมีตัวใหญ่อยู่ ปลากับบ่ปานใดแต่ว่ามีตัวใหญ่ อุ้ย บ่อนแล้ว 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 ว่าหั่น บ่อนแล้ว เอ้ย ใหญ่ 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 เอ้ย เต็ม เต็มเลยบาดนี้ เอา ปลาดุกหลายพี่น้อง ไอ้หน้าดำ
ครับ แล้วเพิ่งหาเงียงนะครับ
โอ้ หาเงียงอยู่ปะนะ
บ่ใส่ถุงมือ
เอาคีมล็อกวะ
เอาคีมล็อกมาไป
โอ้โห ปลาดุก ปลาดุก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เก็บปลาดุกไปแล้วพี่น้อง ทีมนี่ เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเซียนเพิ่มมาเนี่ย เซียนเพิ่มปลานิลมาเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นั่นเขาบ่กินดอกตัวน้อยปานนั้น
เดี๋ยวนะ ตัวส่ำใดเนาะนี่ ปลานิล อุ้ย ใหญ่เด้ ใหญ่อยู่ ใหญ่เติบอยู่นี่ โอเคเลยนี่ โอ้โห งามงามตัวนี้
มันติดตีน ติดตีนแห
พี่น้อง พี่น้อง ใส่แล้ว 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 อุ้ย เอา หมานแล้ว หมานแล้ว ปลานิลตัวแรก หัวแต่เห็น ตัวแรกเลยเนาะ ปลานิลเนาะ มันสิอยู่เลิกพี่น้อง น้ำกลางสิเลิก นี่ พี่คู่นี่ก็หาคักเก่งคักคู่นี่ เซียนต่ำ ได้ฉายามื้อนี้เลย ฟันปลาค่อใหญ่ไปแล้ว เอา พี่น้อง หากันอยู่ หากันอยู่ เฮ้ย ห้าวขึ้นมาจังไหนเนี่ย มาเบิ่งดู อุ้ย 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 พากันห้าวขึ้นมาไหม
ตุยลุย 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 มากัน
ใช่ ใช่ โอ้ย ห้าวปลาค่อใหญ่ แม่ โอ้ย สองตัวเลยป่ะเนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวเอา
ตั้ม ถุงมาใส่ ว้าว สุดยอดอีหลีวะ โอ้โห โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ตัวที่สองมีซ้ำกันบ่
ครับ ซ้ำกัน
สูสีกันเลยวะ เอ้ย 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 เฮ้ย โอ้โห โอ้ย เชยชมในห้องเนี้ย เอ้ย เอ้ย เอาเก็บ เก็บ เก็บ ป้า สองแต้มแม่ สองหนุ่มนี่แม่ สุดยอด สุดยอด เอา ปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปแล้ว จะโดนอยู่เด้พี่น้อง โอ้ เบิ่ง เบิ่งแล้วสิยกโชว์เลยจักหน่อย โอ้ย อย่างนี้ ว้าย เห็นแล้ว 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 ปะโถ มันหลายตัวอยู่บ่ในแห
หลายปลาดุก
โอ้ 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 ทางนั้นก็ว่า
แหออกเบิดแล้วเว้ย
อุ้ย หลายตัว หลายตัว เราคุ้มเอาออกอยู่พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย เสียไปเว้ย
เออ เฮ้ย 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 ได้นำเขาแล้ว ตัวงามอยู่ ตัวงาม พี่น้อง อึ๊บ เอา ได้กันแล้ว ได้กันแล้วพี่น้อง เอาแยมๆ คุ้มอีกแล้วพี่น้อง แยมๆ คุ้มอีกแล้ว เบิ่งหันเอาปลาค่อขึ้น ตัวแกง ตัวสุดยอด เออ เฮ้ย เป็นหยัง ปลาค่ออีกบ่ แยมๆ ปลาค่ออีก ปลาค่อใหญ่เด้นี่ ใส่ ใส่ ฮะ หาบ่ทันเห็นพี่น้อง เอ้า พ่อใหญ่แยมห้าวเลยแม่ ปลาค่อแล้วออกแห ห้าวขึ้นมาได้ปลาดุกพุ่นนี่ โอ้ย โอ้ย โธ่ ตัวงาม ตัวงามนะ โอ้ สวย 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 เอา พากันได้แล้วเด้พี่น้อง เฮ้ย โชว์กันนะ ว้าย ปลาค่อน้อย โอ้ย น้อยแล้วเนี่ย เอาขึ้นแหแล้ว เซียนต่ำ เอาใกล้ๆ นี่แหละพี่น้อง
ย่านปลาดุกบ่เกี่ยว
ไปอีกแล้ว เฮ้ย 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 ปลา เฮ้ย มีปลา
ขึ้นของเฮา แหเฮา
แหเฮา เอา เอา เอา
ไม่เฮาพูดไม่เฮาไปเอาเลย
มาเอาซอยกัน เอาซอยกันเร็วๆ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย แหปาน เฮ้ย แม่ สามตัว โอ้ย จะว่าสามตัวนะ มีพี่น้อง
ดึงว่าแหอันนี้
เออ เสียต่ำนะ
ว่าแม่นว่าเอาปลาใส่กระสังกันให้เอาปลาขึ้นให้
ปลา มา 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 อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ให้ละปลาดุกอ่ะ
สามแต้มนี่แม่ โอ้ โอ้ ยอมหมดละ เอาถุงปลามาใส่ ปลาสามตัวแม่พี่น้อง ค่อใหญ่แม่ ใส่โลสามตัว มื้อนี้หมานสุดๆ เลย เซียนต่ำมื้อนี้ อ๋อ ให้ฉายาเซียนเลยมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยว โอ้ย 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 สามแต้ม สามแต้ม อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว เอ้ย พี่น้อง พี่น้อง
มันขาบแหแล้ว
โอ้ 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 เอา ใส่ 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 ใส่มา ใส่ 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 อุ้ย เข้าไปแล้ว โอ้ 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 เบิ่งจักหน่อยนะ โอ้ย เบิ่ง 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 แม่พี่น้อง สามแต้มแม่ โอเค โอเค ปาด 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 ใส่โล เอาหมานสุดๆ เลย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห พี่น้อง พี่น้อง เออ ยอม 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 โอ้ย ปล่อยขามหัวเลยวะ ปาดโธ่ ขามหัวเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ย หว่านขามกันเลยบัดนี้ สุดยอด เซียนอันห่าวมา มาร์กไว้ อุ้ย ปลาดุก ปลาดุกจักตัวนี่ หนึ่ง สอง สามตัว
สามตัว
โอ้ย มาร์กไว้เลยพี่น้อง มาร์กไว้ เอาสรุปผลงานเซียนอันกันมื้อนี้ เอารอบแรกกันเนาะ เขาก็ได้คอใหญ่อยู่ดอกนี่ มาเบิ่ง อุ้ย อุ้ย คอใหญ่ก็ 214 บาท ก็คุ้มอยู่ดอก ว่าคอใหญ่สองตัวแล้ว ปลาดุกกำลังมา ปลาดุกอีกสามกำลังเก็บ เก็บไปแล้วนะ เอามาเบิ่งกัน เซียนต่ำมานี่ โอ้ หมานสุดๆ ทีมนี่ เอ้ย เบิ่ง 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 โอ้ย เบิ่งแม่พี่น้อง ใส่ใหญ่เลย สาม
หัวมันก็สิออกเหมือนเหยียบ นี่ ถืกหัวมันพอดี
ใส่ใหญ่ ใส่โลสามตัว ใกล้เคียงกัน โอ้ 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 ยอม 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 อึ๊บ โอ้ โอ้ เหลือหลาย เหลือหลายอยู่พี่น้อง เอามันมัน เคลียร์แหอยู่ โอ้ สมุดหากันอยู่พี่น้อง ตึกได้สมควรแล้วเด้ ได้พักหนึ่งแล้ว เอาเซียนเพิ่มงมอยู่พี่น้อง เอาเบิ่งกระชังเล่า กระชัง อึ๊บ อึ๊บ โอ้ คุ้มบ่คุ้มเนาะ มื้อนี้ก็พอได้อยู่ดอกพี่น้อง โอ้ คุ้มอยู่ ได้หลายอยู่ตัวน่ะ ปลานิลแล้วมีปลานิลใหญ่ว่ะ นั่น ปลานิลใหญ่ ปลาดุกก็ตัวใหญ่ พู้น โอ้ ปลาดุกตัวนี้แม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ พู้น พู้น
เป็นยังมาพอดี
ว้า ปลาดุกตัวนี้แม่
เอาถือตัวลงอยู่
โคลนอยู่ อ๋อ เริ่มได้แล้วล่ะ งม งมอยู่ งมอยู่ เอาเบิ่งกระชังแยมๆ พี่น้อง สรุปไปก่อน รอบนี้ อึ๊บ ออกซะเนาะ อุ้ย ปลาคอใหญ่ก็มี เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ พี่ เสียง เสียง อึ๊บ โอ้ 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 หลายอยู่ดอก หลายอยู่ดอก เอา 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 พูด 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 หลายอยู่ หลายอยู่ กำลังได้ กำลังได้ โอ้ ปลาดุกก็งามพี่น้อง ปลาคอ เอา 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 กำลังหว่านต่อไปอยู่พี่น้อง นั่นเริ่มเก็บปลาดุกแล้ว เซียนอัน เก็บปลาดุกเรื่อยๆ มาแล้ว ปั๊บ เข้าไปแล้วพี่น้อง เป็นหยัง เซียน จับปลาสองมือ เฮ้ย ปลาค่อกับปลาดุกติ เฮ้ย เรียกพี่น้อง อ้าว ขายันไว้ครับ นั่น ยังมี มันมีอีกกันบ่
หัวตะลงมา คนหัวตะลงมา
โอ้โห ปลาดุก ปลาค่อ เอา เคลียร์แหแล้ว เซียนต่ำ นักล่าปลาค่อ สามตัวพี่น้อง
สายฟุก
ฟุกพอนะ ใกล้ๆ นี่แหละพะนะ หม่องเก่านี่แหละครับพี่น้อง สามตัวกับแถวนี่แหละปลา
วันนี้ไปไสดอกปลา
ของแท้พะนะ มันสิถืกแต่สองคน มันสิหมานแต่สองคนเนี่ย
วันละสองคน
เฮ้ย เฮ้ย ของแท้พะนะ ของแท้ อ๋อ เซียนต่ำกับพ่อนโอไหม โอ้ ลูกแพรไหมไทย เอา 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 กำลังนี้ กำลังคุ้มอยู่พี่น้อง เฮ้ย ปลาตัว เอาขึ้นสามตัวแล้วแม่ มุดอีกแล้วแม่ จะว่าตัวที่สี่เด้อ จะว่าตัวที่สี่เด้อ เซียนต่ำ ดิ้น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 
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มันไปแล้วติ
บ่ไป บ่ไป ลงเคลียร์อีกแล้วพี่น้อง เบิ่งหันขึ้นไปพัก ให้ปลาล่าขึ้นมานะ คันได้ตัวนี้เป็นตัวที่สี่ คือสิสุดๆ เลยล่ะ คือมุดแล้ว มุดแล้วพันนี่ เฮ้ย เฮ้ย ปุด เฮ้ย ว้าย เฮ้ย เฮ้ย ว้าย เอาตัว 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 โอ้ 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 เฮ้ย โอ้ เป็นที่วะ ได้แล้ว
ได้แล้ว มันแหลดเลย มันคือแหลดเลยวะ
มันแข็งอยู่ แข็งอยู่ เฮ้ย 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 ได้แล้ว อ้าย เฮ้ย เฮ้ย อ้าย
เฮ้ย แห เฮ้ย แห บ่ว่าจับ เฮ้ย แห
เฮ้ย พี่น้อง ป๊าด ตัวที่สี่ไหม ป๊าด เบิ่งหัว เบิ่งหัว โอ้ย ไปแล้ว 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 ไป หมานแต่ผู้เดียวบัดนี้ เอา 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 สี่แต้มบัดนี้ อ้าว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ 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 ลากไปแล้ว ลากไปแล้วพี่น้อง โอ้ย พุ่น พุ่น ปลาดุกกระติด โอ้ย ปลาดุกกระติดมานำ ปลาดุกกระติดมานำ อุ๊บ โอ้ย
เจ๊เพิ่นเอาไป
เออ บ่ยาก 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 โอ้ย เดี๋ยว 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 ไปถ่ายเทิงกัน มันสินั่น มันสิออกหีจาก อ้าว สรุปของเซียนต่ำอีกรอบ โอ้ย พี่น้อง ออกมาพี่แล้ว มันหลายตัว มัน โอ้ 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 เซียนอีหลีวะ ยอม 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 หมานคักหมานแน่เนี่ย โอ้ย พี่น้อง ใส่โล สี่ตัว เอี้ยงกันลองซอ เฮ้ย ปลาดุกหน่อยมาอีกแล้ว ไป โอ้ย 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 หมานคักหมานคัก คุ้ม คุ้ม คุ้ม
ไปที่นี่
ไป คุ้ม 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 พ่อนโอ สุดยอด สุดยอด ใกล้ๆ ใกล้ๆ
หน้าไม่ไง
เอา เอามาปลาดุกพี่น้อง เอาสองตัวเลยตัวนี้
สองตัว อ้าว
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง
ตัวใหญ่
โอ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่
มันมากเลย
โอ้ เซียนเพิ่มปลาดุก เอา สู้กันไป หว่านกำลังคุ้มกันอยู่พี่น้อง เอา เอา เอา
เออ กูเหยียบถืกอยู่บ่เอา
เอา เอา มุด มุดหากันอยู่
แหดีดมาลงขน้ำด้วย แหดีด
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง
แหดีดมาลงน้ำอยู่
หาอยู่หากิน เหมาสระ
มันบ่มีดอก
1,500 บาท ตกผู้ละ 214 บาท ลางคนก็คุ้ม ลางคนก็บ่คุ้มพี่น้อง เอา ผู้คุ้มก็คุ้มคักอยู่ แล้วแต่ดวงไผดวงมันพี่น้อง หมานไผหมานมัน เอาลุ้นต่อ ลุ้นต่อ เอา พ่อใหญ่เตี้ยปล่อย เอา ผลงานพ่อใหญ่เตี้ย สิเป็นจั่งใดมื้อนี้ อุ๊บ โอ้ มาแล้ว เอา ก็ได้อยู่พี่น้อง โอ้ ได้หลายเติบอยู่ดอก เป็นคุ้มบ่คุ้มดอกพี่น้อง <laughs> ก็โอเคอยู่เด้
คุ้มอยู่ดอก
คุ้มอยู่ดอกพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกก็หลาย ปลาค่อก็หลายอยู่ แห่งบักใหญ่แล้วบ่ทันได้ปานใด ก็ถือว่าคุ้มอยู่ดอก 200 เอา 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 ปิดให้เรา อุ๊บ ข้างๆ นี่ละ เอา พอดูแล้วคุ้มอยู่พี่น้อง ซูนอยู่พุ่นนะ เอามาเบิ่งกระชังเรา เราก็สิอยากนั่นก็หมู่อยู่ <laughs> ต่อให้ไปแล้ววะ มันได้ตัว โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ อุ๊บ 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 พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง เอา พ่อใหญ่ดูน เซียนพ่อใหญ่ดูน อึ๊บ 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 ไปเบิ่งทางคุ้มปลากันดู โอ้ พี่น้อง ฟังฝุ่นคุ้มปลากันอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่ง เก็บให้เราดี ยายเพียคุ้มปลาอยู่พี่น้อง เอา สรุปผลงานยายเพียมื้อนี้ แต่ละคนก็คุ้มอยู่ดอกพี่น้อง คุ้มกับยูทูบครับ ได้กำไร แล้วแต่คนละพี่น้องมื้อนี้ อึ๊บ แต่อยู่ได้กินอยู่ดอก อึ๊บ โอ้ เรามีระบบเซฟตัวนี้ เอาตัวเซฟเกิน โอ้โห โห บ่ธรรมดาเด้เนี่ย โอ้โห โอเค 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 พุ่น ตัวใหญ่หลายอยู่ พุ่น พุ่น พี่น้อง ตัวใหญ่หลายอยู่ พุ่น อุ้ย ใหญ่ๆ ก็มีวะ เอา โอเคอยู่ ตัวนี้คือเป็นตัวใหญ่ โอ้ นี่ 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 พี่น้อง โอ้ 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 ออกแล้วซะล่ะ เอา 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 หมานอยู่ หมานอยู่ โอ้ย พ่อใหญ่เพีย พี่น้อง ปลาค่อ เก็บแล้ว เบิ่งกระชังเราไปเบิ่งหัน เราเอาเก็บอีกแล้วแม่ เฮ้ย ปลาค่อใส่เข้าไป ตึ๊บ นั่น โอ้ย เนาะ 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 โอ้ย หมานครับ เอา ปลาดุกก็เก็บไปนี่ ปลาดุก ปลาดุก
หางเงี้ยเนาะ
หางเงี้ย ปลาเข็งใหญ่เนาะ ปลาเข็งก็ใหญ่ใหญ่ หาแง่เก็บอาวุธกันพี่น้อง เอาปลดแล้ว ปลดแล้ว โอ้ย สามแต้ม เบิ่งกระช่างเราไปเบิ่งหันเลย เรามาเพิ่มอีกแล้ว ถือว่าสุดยอดเลย ใส่งามๆ เลย เฮาใส่งามๆ เลย นั่น นี่เพีย
ว่านี่แม่ ตำแต่เฮาได้หลายแล้ว เพื่อแต่เฮา
โอ้ ปลาเข็ง ปลาเข็งบัดนี้ เอา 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 โอ้ ปลาเข็งใหญ่เนาะ โอ้ย ใส่แล้ว เอา พี่น้อง มันมานี่เพีย เอาพี่น้อง หว่านแหตึกแห มาได้พอสมควรแล้ว หมานอยู่พี่น้อง ผู้หมานกับหมานคัก ปลาค่อบักใหญ่ๆ ก็ขึ้น สี่โตห้าโต เอาก็พอได้อยู่ได้กิน ก็สมราคาอยู่ดอกพี่น้อง ได้กำไรได้ทุนอิหยังก็โอเคอยู่ดอกมื้อนี้ ทีมงาน
เมียแล้วหาย
<laughs> สุดยอดอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ม่วน ปลาก็ได้หลายอยู่ เอาพี่น้อง เอาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ